การทำงานของคนต่างด้าวนะคะ เป็นเรื่องที่นายจ้างนะคะที่มีลูกจ้างเป็นชาวต่างด้าวสี่สัญชาติด้วยกันก็คือกัมพูชา ลาว เมียนมาและเวียดนามต้องฟังให้ดีๆนะคะ จากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมเนี่ยที่ได้กำหนดให้นายจ้างจะต้องแจ้งชื่อลูกจ้างที่เป็นสี่สัญชาติให้ถูกต้องตามกฎหมายภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ นี่แนวทางหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น วันนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบให้ ในรายชื่อที่นายจ้างของลูกจ้างสี่สัญชาตินั้นที่นายจ้างได้จ้างไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้ถูกกฎหมายจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
วันนี้ก็เห็นชอบให้แรงงานต่างด้าวสี่สัญชาติทำงานต่อไปในราชอาณาจักรไทยได้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ภายหลังจากที่ประกาศของกระทรวงมหาดไทยหมดอายุไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งมาตรการดังกล่าวนะคะ ก็เป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน รวมไปถึงระยะเวลาดังกล่าวก็ครอบคลุมการทำงานของรัฐบาลชุดรักษาการด้วยค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้แรงงานสี่สัญชาติที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรองรับการฟื้นฟูประเทศภายหลังจากที่ผ่อนคลายมาตรการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า โดยให้นายจ้างยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวภายในวันดังกล่าวซึ่งปัจจุบันมีจำนวนต่างด้าวที่ดำเนินตามมติคณะรัฐมนตรีประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนค่ะ
เพื่อทราบนะครับเพื่อเห็นชอบอนุมัติในหลักการของเราในการทำงานที่ผ่านมา เราก็ดูแลที่อยู่อาศัยของประชาชนที่ทำกินของประชาชนโดยใช้กลไกคือกฎหมายของคอทชนะ ซึ่งมันจะเกี่ยวพันไปกับการทำงานของหน่วยงาน ของกระทรวงด้วยนะครับวันนี้ขอเข้าใจว่าเราเราได้ดูแลมานานแล้วล่ะ เพราะกฎหมายคอทชออกมาหลายปีแล้ววันนี้ก็จัดสรรที่ดินได้จำนวนมากพอสมควรนะครับแต่ทั้งหมดก็คือ ก็คือยังเป็นที่ดินของรัฐอยู่แต่ให้เช่าให้อยู่อาศัยได้อะไรได้ นี่คือการวิธีแก้ไขที่ที่